เสียงเข้าไหมฮะ สวัสดีครับพี่ณัฐวัฒน์ สวัสดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ดีนะ ผมปรับแก้ทันนะฮะ เรื่องของระบบเสียง เพราะว่าดูจากหน้าจอแล้วเสียงไม่เข้านะครับ อ่ะ ตอนนี้เข้าแล้วเนาะ ผมขออนุญาตฟัง ขออนุญาตเช็คก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สบายใจฮะ เสียวมาก เพราะคราวที่แล้วก็ ก็อย่างเงี้ย เสียงไม่เข้า โอเค อ่ะ คราวนี้ชัดเจนนะฮะ เมื่อวาน เมื่อวานจับจำได้เลย โอ้โห อัดไลฟ์เสร็จเสียงไม่มาครับผม พอเสียงไม่มา งานงอกฮะ ชิบหาย อ่านใหม่ครับ <laughs> อ่ะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ใครที่ติดตามหนังสือเล่มนี้อยู่นะ เรา เราอ่านมาถึงตอนที่ เก้า แล้วนะฮะ กับทุนนิยมเจ้านะครับ ถือว่าเป็นหนังสือที่ให้ความรู้อีกหนึ่งเล่มนะฮะ เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ของประเทศไทย อย่าอิงการเมืองมากนะฮะ เอาเป็นว่านี่มันคือหนังสือที่เป็นอีกหนึ่งมุมมองของนักวิชาการนะฮะ คนไทยที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ อะไรนะ พัทยาเสียงชัดครับ โอ้โห สวัสดีนะ ชาวพัทยานะครับ มาอ่านกันต่อฮะ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่มกันในบทที่สองนะครับ ใครที่ไม่เคยฟังมาก่อนหน้าย้อนฟังได้นะ ตอน หนึ่งถึงแปด นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อหนังสือก็ไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำ หรือสั่งเอาจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็แล้วกัน เพราะว่าหนังสือแบบนี้จะค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ บทที่สองครับ การผงาดและชัยชนะของสถาบันกษัตริย์กระดุมพี การฟื้นคืนของสถาบันกษัตริย์ไทยจากขอบเหวในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ มาเป็นสถาบันที่ทรงอิทธิพลและมั่งคั่งที่สุดสถาบันหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ ในศตวรรษถัดมาเป็นเรื่องน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง ทำได้อย่างไร ความสำเร็จนี้มีพื้นหลังทางประวัติศาสตร์อย่างไร สถาบันกษัตริย์สมัยรัชกาลที่ เก้า มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ไม่เพียงแต่รอดพ้นแต่เติบใหญ่ภายใต้ทุนนิยม นอกจากอาศัยความมุ่งมั่นที่จะเอาตัวรอดแล้ว การฟื้นคืนของสถาบันกษัตริย์เกิดจากความพลิกผันทางประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญในช่วงที่เศรษฐกิจไทยเปลี่ยนผ่านสู่ทุนนิยม อุตสาหกรรมในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นคือบริบททางประวัติศาสตร์ของทุนนิยมที่เพิ่งเกิดของไทย ทำให้การกลับมาของสถาบันกษัตริย์มีความเป็นไปได้ตั้งแต่แรก บริบททางการเมืองในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ เปิดโอกาสให้สถาบันกษัตริย์ ฟื้นบทบาทในการเมืองของประเทศ ในช่วงสงครามเย็นขณะที่สถาบันกษัตริย์ยังขาดพลังทางการเมือง ทหารเป็นตัวนำความมั่งคั่ง อำนาจและเกียรติยศกลับมา ให้สถาบันกษัตริย์บนเงื่อนไขที่ว่ากษัตริย์จะทำหน้าที่ออกหน้าในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ และให้ความชอบธรรมกับระบอบเผด็จการทหาร เมื่อสิ้นสุดสงครามเย็น และเริ่มมีการลดบทบาททหาร และมีกระบวนการประชาธิปไตยในไทย สถาบันกษัตริย์ในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เริ่มเว้นระยะห่างจากกองทัพ และแสดงความเข้มแข็ง และความเป็นอิสระในฐานะผู้กระทำการทางการเมืองในในการเมืองไทย สถาบันกษัตริย์แสดงบทบาทเป็นกรรมการในความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างทหารกับพลเรือน เป็นสัญลักษณ์ของการสมานฉันท์ของชาติ ระหว่างฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา และเป็นที่พึ่งสุดท้ายสำหรับประชาธิปไตยแบบรัฐสภาที่ยังเตาะแตะ นอกจากนี้สถาบันกษัตริย์ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนผ่าน สู่ทุนนิยม อุตสาหกรรมของไทยได้เป็นอย่างดี โดยใช้แนวทางตีสองหน้าในห้วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ ต่อสาธารณะสถาบันกษัตริย์นำเสนอตัวเองเป็นยาแก้ความป่วยไข้ของการพัฒนาที่ไม่เสมอกัน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและความผันผวนในสังคมอันเป็นผลจากการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้แทนที่จะถูกมองว่าเป็นเสือนอนกิน กษัตริย์และราชวงศ์ในสายตาของอาณาประชาราษฎร์ คือผู้มีใจบุญสุนทาน นักพัฒนาและผู้ช่วยเหลือคนยากคนจน ในขณะเดียวกันสถาบันกษัตริย์ก็สะสมความมั่งคั่งในช่วงเวลา เปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจ และกลายเป็นกลุ่มทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ นอกจากนี้ วังยังมีบทบาทเป็นนายหน้าให้กับนักธุรกิจชั้นสูงในตลาดที่กำลังขยายตัว ที่สำคัญที่สุดคือสถาบันกษัตริย์ฉลาดในการสร้างพันธมิตรกับชนชั้นต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากชนชั้นต่างๆในแต่ละยุคสมัย ในช่วงแรกของรัชกาลที่ เก้า ชาวบ้านในชนบทคือผู้รับการอุปถัมภ์หลัก เนื่องจากการเกษตรยังเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อทุนนิยมเติบใหญ่ในเวลาต่อมา เจ้าไทยก็หันไปให้ความสนใจกับกระดุมพีที่เกิดขึ้นมา และพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแรง กับเหล่านักอุตสาหกรรม นักการธนาคาร และชนชั้นกลางในเมือง แนวทางในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจ และการสร้างพันธมิตรกับชนชั้นต่างๆ คือคำอธิบายการพุ่งผงาดของสถาบันกษัตริย์ไทยโฉมใหม่ ในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถาบันกษัตริย์ไม่เพียงแต่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกิจกรรมกระดุมพีในตลาดเท่านั้น แต่ยังได้ความชอบธรรมทางการเมือง และการสนับสนุนอย่างล้นหลาม แทนที่จะเป็นความไม่พอใจ และการปฏิวัติจากชนชั้นกระดุมพี คำว่าสถาบันกษัตริย์กระดุมพี จึงเหมาะสมกันดีกับลักษณะใหม่เหล่านี้ของสถาบันกษัตริย์ไทย หัวข้อต่อมาครับ กษัตริย์หวนคืน ในช่วงแรกของรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พลังเหนือเศรษฐกิจมีบทบาทสำคัญในการนำอำนาจกลับคืนสู่บัลลังก์ มีการแทรกแซงทางการเมือง ศาลและทหาร โดยผู้เล่นทางการเมือง สาม กลุ่มคือ กองทัพ ฝ่ายนิยมเจ้า และสหรัฐอเมริกา สถาบันกษัตริย์ทำหน้าที่เป็นสถาบันเชิงสัญลักษณ์ที่ให้ความชอบธรรมกับอุดมการณ์ทางการเมืองของผู้เล่นเหล่านี้ การฟื้นอำนาจของสถาบันกษัตริย์ในรัฐไทยช่วยให้สถาบันกษัตริย์กลับเข้ามาในตลาดของประเทศได้ หลังจากไทยเริ่มการพัฒนาอุตสาหกรรมระดับประเทศ กิจการของเจ้าสะสมทุนและเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งในตลาดที่กำลังขยายตัว นอกจากกิจกรรมทางการเมืองและเศรษฐกิจแล้ว สถาบันกษัตริย์ก็พยายามฟื้นภาพลักษณ์ของตนในสังคมไทย และปรับปรุงความสัมพันธ์กับชนชั้นต่างๆในสังคม ถึงแม้ว่ารัชกาลที่ เก้า จะได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับชนชั้นกระฎุมพีที่เพิ่งเกิดในช่วงต้นรัชกาลแล้วก็ตาม ภารกิจหลักสำคัญของสถาบันกษัตริย์คือการแสวงหาการสนับสนุนจากมวลชนที่เป็นชาวบ้านในชนบทที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศในเวลานั้น หัวข้อต่อมาครับ นำกษัตริย์เอ่อนำสถาบันกษัตริย์ขออภัยนะฮะนำสถาบันกษัตริย์กลับเข้าสู่การเมืองไทย รัชกาลที่ เก้า ครับ ขึ้นครองราชย์ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สถาบันกษัตริย์ไทยได้ทรุดลงไปจนถึงจุดต่ำสุด เนื่องจากเผชิญกับเหตุโศกนาฏกรรมที่ตามกันมาเป็นพรวนในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีก่อนหน้า ตั้งแต่การโค่นล้มระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การสละบัลลังก์ของรัชกาลที่ เจ็ด การยึดทรัพย์และอำนาจไปจากเจ้าโดยรัฐบาลผู้ก่อการ และกรณีสวรรคตปริศนาของรัชกาลที่ แปด ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญที่เพิ่งสถาปนากษัตริย์ไทย จากที่เคยเป็นผู้มีอำนาจและมั่งคั่งมากที่สุดในราชอาณาจักร มาถึงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถูกจำกัดโดยข้าราชการและนักการเมืองที่ควบคุมกลไกรัฐ และโดยพ่อค้าที่กุมตลาด รัชกาลที่ เก้า เองเคยหวนนึกย้อนถึงช่วงเวลาที่วังไม่ได้เป็นศูนย์กลางอำนาจและความมั่งคั่งในราชอาณาจักรไทยอีกต่อไปแล้ว เมื่อเรายังเล็กเราไม่มีอะไรเลย พรม เครื่องเรือน เบาะนวมในวังขาดเป็นรูพรุน พื้นลั่นเอียดอาร์ต ทุกอย่างเก่าคล่ำ ใช่ เรามีเปียโนอยู่หลังหนึ่ง แต่เสียงเพี้ยน ตัววังแทบจะทรุดถล่มลงมา ไม่มีใครมาเป็นห่วงเป็นใยอะไรเลย แต่จุดต่ำสุดของสถาบันกษัตริย์ก็ไม่ได้คงอยู่นานครับ ด้วยบริบททางการเมืองที่เปลี่ยนไปทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ สถาบันกษัตริย์ถูกฟื้นคืนชีพมาด้วยพลังเหนือเศรษฐกิจตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ภายในประเทศเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เป็นคุณต่อสถาบันกษัตริย์ ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพียงหนึ่งปีหลังจากรัชกาลที่เก้าขึ้นครองราชย์ กองทัพทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือน กองทัพที่เสื่อมเสียเกียรติ เอ่อ เสื่อมเสียเกียรติภูมิจากการให้ความร่วมมือกับกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขาดความชอบธรรมทางการเมืองที่จะปกครอง และจับมือเป็นพันธมิตรกับอดีตศัตรูทางการเมืองที่ถูกสยบไว้มาเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษ คือขุนนางและนักการเมืองฝ่ายนิยมเจ้า ภายใต้การจับมือระหว่างกองทัพและฝ่ายนิยมเจ้า รัฐบาลใหม่ลบล้างสิ่งต่างๆที่คณะราษฎรสร้างขึ้นมาหลังจากการโค่นล้มระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ตอนนี้กษัตริย์มีอำนาจทั้งในการแต่งตั้งและปลดนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและวุฒิสมาชิก คณะองคมนตรีได้รับการรื้อฟื้นคืนมา กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพได้รับการแก้ไขและประกาศใช้ โดยมีบทลงโทษเป็นการจำคุกสูงสุด เจ็ด ปี นอกจากนี้พระราชพิธีต่างๆ เช่นพิธีแรกนาขวัญ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็ถูกรื้อฟื้นกลับคืนมา ที่สำคัญที่สุดคือในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภายใต้รัฐบาลของควงอภัยวงศ์ ผู้ก่อตั้งและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่อยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและนิยมเจ้า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถูกโอนจากการกำกับดูแลของรัฐบาลไปอยู่ในการควบคุมของสถาบันกษัตริย์ พระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ระบุว่ารายได้ของสำนักงานทรัพย์สินจะจำหน่ายใช้สอยได้ก็แต่โดยพระมหากษัตริย์ตามพระราชอัธยาศัยไม่ว่าในกรณีใดๆ และรายจ่ายจะจ่ายได้เฉพาะที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วเท่านั้น การแยกร่างที่เป็นเนื้อหนังของกษัตริย์ออกจากร่างทางการเมืองเศรษฐกิจอันเป็นแนวทางของคณะราษฎรได้ถูกย้อนกลับไปเป็นที่เรียบร้อย การฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ขยับไปอีกขั้นเมื่อทหารรุ่นใหม่ทำการยึดอำนาจถึงสองครั้งซ้อนในพ.ศ. สองพันห้าร้อย และ สองพันห้าร้อยหนึ่ง การรัฐประหารที่นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ปิดฉากยุคสมัยของคณะราษฎรด้วยการขับแกนนำสำคัญออกไปจากประเทศไทยอย่างเด็ดขาดถาวร และยังเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยโหดเหี้ยมของเผด็จการทหารที่คงอยู่ถึง สิบห้า ปี ในการฉีกรัฐธรรมนูญยุบสภาห้ามไม่ให้มีพรรคการเมือง และประหัตประหารฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง สฤษดิ์ต้องการสัญลักษณ์เชิงพิธีการที่จะทำให้ระบอบเผด็จการของเขามีความชอบธรรม และก็พบสิ่งต้องการในกษัตริย์และราชวงศ์ ขณะที่รัชกาลที่ เก้า แข็งขันรับรองการรัฐประหาร และสนับสนุนเผด็จการทหาร สฤษดิ์ก็ตอบแทนด้วยการเริ่มดำเนินการฟื้นฟูสถานะของสถาบันกษัตริย์ รัฐบาลจัดและสนับสนุนงบประมาณให้มีการเสด็จไปยังพื้นที่ชนบทและต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมความนิยมในสถาบันกษัตริย์ ที่การต่างๆ เช่น การพระราชทานปริญญาบัตรและกฐินพระราชทานถูกฟื้นคืนมา นอกจากนี้ โครงการพระราชดำริและการกุศลต่างๆ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาล รัชกาลที่ เก้า ได้รับตำแหน่งเกียรติยศในกองทัพ และหน่วยทหารหลายหน่วยถูกโอนมาให้เป็นทหารรักษาพระองค์ ในยุคนี้ยังมีการนำราชาศัพท์กลับมาใช้ ที่ตอกย้ำความแตกต่างทางสังคม ระหว่างเจ้ากับสามัญชน ที่สำคัญที่สุดในเชิงสัญลักษณ์คือวันชาติถูกเปลี่ยนจากวันที่คณะราษฎรโค่นล้มระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมาเป็น ห้า ธันวาคม ที่เป็นวันประสูติของรัชกาลที่ เก้า หลังจากสฤษดิ์ตายในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สถาบันกษัตริย์ดูจะมั่นใจมากขึ้น ว่าตนจะสามารถสยายปีกในการเมืองในประเทศได้ โดยไม่ต้องอาศัยการหนุนหลังจากกองทัพ ขณะที่กองทัพยังคงกุมอำนาจเผด็จการอยู่จนถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ท่ามกลางกระแสความไม่พอใจของประชาชนที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รัชกาลที่ เก้า เกาะเกาะกระแสมวลชน และเริ่มวิจารณ์ระบอบทหาร ในที่สุดก็เกิดการลุกฮือของประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงแม้ว่ารัชกาลที่ เก้า จะมีสายสัมพันธ์ที่สมประโยชน์กับเผด็จการทหารมาโดยตลอดก็ตาม แต่การลุกฮือของประชาชนทำให้สบโอกาสที่จะได้ลองหยั่งกระแสมวลชน หลังจากชัดเจนว่าระบอบทหารกำลังจะพังทลาย รัชกาลที่ เก้า ก็ขยับหมากทางการเมืองด้วยการออกโทรทัศน์ และแถลงจัดตั้งรัฐบาลพลเรือนชุดใหม่ที่นำโดยสัญญาธรรมศักดิ์ นายกพระราชทานคนแรกของรัชกาลที่ เก้า อย่างไรก็ตามการถอนกลับกรมกรมกองนะฮะออกจากการถอนกลับกรมกองออกจากการเมืองของกองทัพและกระแสประชาธิปไตยเบ่งบานอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่งผลเสียย้อนคืนต่อสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรง เมื่อปราศจากการปิดกั้นโดยรัฐ ปัญญาชน สื่อมวลชน และนักศึกษามหาวิทยาลัยพากันค้นพบ เผยแพร่ และถกเถียงกันเกี่ยวกับงานเขียนฝ่ายซ้ายที่เคยต้องห้ามโดยระบอบเผด็จการทหาร ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ โฉมหน้าศักดินาไทยของจิตรภูมิศักดิ์ ผลงานรื้อหิ้งบูชาที่ตีแผ่ลักษณะปรสิตของสถาบันกษัตริย์ในเศรษฐศาสตร์การเมืองไทย การจู่ๆฟื้นขึ้นมา ฟื้นคืนมานะของกระแสก้าวหน้าถอนรากของไทย พร้อมด้วยอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในหมู่นักศึกษา ชาวนาและกรรมกร และชัยชนะของคอมมิวนิสต์ในเวียดนาม ลาวและกัมพูชา กลายเป็นภัยคุกคามที่ใกล้จะถึงตัวสถาบันกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ วังจึงจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องบัลลังก์ นี่เป็นครั้งสุดท้ายในช่วงแรกของรัชกาลที่เก้า ที่เรื่องนี้มีความจำเป็น อย่างไรก็ดีมันคือครั้งที่นองเลือดที่สุด ด้วยความคลั่งแค้นจากข่าวลือที่ว่านักศึกษาหัวรุนแรงบางส่วนทำการล้อเลียนเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ในการชุมนุมประท้วงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ฝ่ายนิยมเจ้าเริ่มเปิดศึกที่เรียกว่าขวาพิฆาตซ้าย พวกเขาประกอบอาชญากรรมที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยคือการสังหารหมู่นักศึกษาในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในเหตุการณ์สยดสยองนองเลือดนี้ ดังที่แคทเธอรีนโบวีบรรยายว่า นักศึกษาบางคนถูกยิง บ้างถูกแขวนคอ บ้างถูกราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา กลุ่มพลังขวาตกขอบที่เข้าร่วมในการล้อมปราบอันเหี้ยมโหดนี้ มาจากทั้งภาคพลเมืองและภาครัฐ ในการปลุกระดมมวลชนมีการจัดตั้งกลุ่มที่ประกอบด้วยอดีตนักโทษ อดีตทหาร อันธพาลที่เรียกว่ากระทิงแดง และกลุ่มจัดตั้งชาวบ้านตามต่างจังหวัดที่เรียกว่าลูกเสือชาวบ้าน ในส่วนของกองกำลังภาครัฐมีการจัดตั้งโดยคนในตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจนครบาล หลังจากการปราบปรามรัฐบาลรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต สี่สิบหก คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และถูกจับกุม สามพันห้าสิบเก้า คน แต่ตัวเลขประมาณอย่างไม่เป็นทางการสูงกว่านี้ โดยอาศัยการสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยม การไร้ความสามารถของรัฐบาลพลเรือนในการควบคุมความวุ่นวายทางการเมือง และเอาไม่อยู่กับการปลุกปั่นของฝ่ายขวาตกขอบ กองทัพในที่สุดก็พบหนทางที่จะกลับมาสู่การเมืองไทย คณะรัฐประหารในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า อ้างความชอบธรรมในการรักษาความสงบเรียบร้อยและปกป้องสถาบันกษัตริย์ จัดตั้งรัฐบาลขวาจัดที่นำโดยธานินทร์ไกรวิเชียร นายกรัฐมนตรีพระราชทานของรัชกาลที่เก้า ภายใต้อำนาจของกองทัพและฝ่ายนิยมเจ้า หนังสือฝ่ายก้าวหน้าจำนวน จำนวนมากนะฮะถูกสั่งห้ามและก็เผาทำลาย หนังสือพิมพ์ถูกปิด และการเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ที่สำคัญรัฐบาลเพิ่มโทษจำคุกสูงสุดสำหรับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็น สิบห้า ปี และกำหนดโทษขั้นต่ำเป็น สาม ปี อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยดังที่เดวิด สเต็กฟัส ได้ชี้ให้เห็น เป็นประเทศในระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประเทศเดียวที่เพิ่มโทษสำหรับการหมิ่นกษัตริย์ในศตวรรษที่ผ่านมา กฎหมายนี้ที่แทบไม่ได้ใช้หลังจากสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นับแต่นั้นมาก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่กองทัพและฝ่ายนิยมเจ้าใช้จัดการใครก็ตามที่ถือว่าเป็นภัยต่อบัลลังก์ นอกจากการเมืองในประเทศแล้ว การเมืองโลกก็ส่งผลต่อการพลิกฟื้นของสถาบันกษัตริย์ด้วย ในช่วงแรกๆของรัชกาลที่ เก้า ไทยถูกดึงเข้าไปพัวพันในสงครามเย็น โดยเป็นมหามิตรในเอเชียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ เมื่อคอมมิวนิสต์ลุกคืบเข้ามาในภูมิภาค สหรัฐเริ่มให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและการทหารกับไทยในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การโหมแรงขึ้นของสงครามเวียดนามตั้งแต่ พอศ. สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำให้อเมริกายิ่งแสดงตนบนผืนดินไทยอย่างโจ่งแจ้งมากขึ้น เนื่องจากไทยเป็นศูนย์กลางในปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในช่วงสงครามเย็น ในช่วงสงครามนะครับ สหรัฐให้ความช่วยเหลือทางการทหารและเศรษฐกิจแก่ไทยถึง สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และส่งกำลังทหารมาประจำการถึง ห้าหมื่น นาย ร้อยละแปดสิบ ของการโจมตีทางอากาศของสหรัฐในเวียดนามเหนือมาจากฐานทัพอากาศในไทย กรุงเทพ พัทยา และเมืองใกล้ฐานทัพอากาศล้วนเต็มไปด้วยบาร์ไนท์คลับ และอาบอบนวดที่ผุดขึ้นมารองรับทหารอเมริกัน ในช่วงเวลานี้ของประวัติศาสตร์ไทยที่แอนเดอร์สันเรียกว่ายุคอเมริกัน ทั้งกองทัพและสถาบันกษัตริย์ คือผู้รับประโยชน์ไปเต็มๆ สหรัฐที่นิยมให้ไทยเป็นเผด็จการทหารขวาจัดมากกว่าระบอบรัฐสภาแบบประชาธิปไตยหรือเอียงซ้าย ไม่เพียงแต่อุ้มสมอุ้มสมนะฮะเผด็จการทหารเท่านั้น แต่ยังปั้นให้รัชกาลที่ เก้า เป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้กับภัยคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย สำนักข่าวสำนักข่าวสารอเมริกันหรือว่า ยู เอส ไอ เอส นะครับ และองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอย่าง ยู เอส เอ ไอ ดี นะฮะในไทยนะสนับสนุนการแจกจ่ายรูปภาพ โปสเตอร์ รายการวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ และปฏิทินที่มีรูปของรัชกาลที่ เก้า และราชวงศ์ โดยมุ่งเน้นคนยากจนในพื้นที่ชนบท ที่คอมมิวนิสต์เริ่มได้รับการสนับสนุน นอกจากนี้สหรัฐยังสนับสนุนการเดินทางของราชวงศ์ไทยไปเยือนหลายประเทศในส่วนที่เรียกว่าโลกเสรี รัชกาลที่ เก้า เยือนสหรัฐเป็นเวลานานที่สุด และได้รับเชิญให้กล่าวสุนทรพจน์ในสภาคองเกรสในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม พระองค์แสดงความชื่นชมสหรัฐที่ให้การอุปถัมภ์ เราซาบซึ้งที่สหรัฐให้ความช่วยเหลือ นอกจากนี้พระองค์ยังเรียกร้องให้มีความร่วมมือมากขึ้นระหว่างสหรัฐกับไทยในสงครามเย็น ด้วยความตึงเครียดในโลกที่เป็นอยู่ในเวลานี้ และความรู้สึกถึงความไม่แน่ไม่นอนในทุกหนทุกแห่ง ข้าพเจ้ารู้สึกอย่างจริงใจว่าขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยิ่งกระชับความร่วมมือมากขึ้นไปอีก นี่เป็นคำ เอ่อ เป็นคำเขาเรียกคำกล่าวนะฮะ ของ ของท่านนะฮะ ในช่วงต้นของรัชกาลที่เก้า ลักษณะสำคัญสองประการของความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับการขู่เข็นบังคับเหนือเศรษฐกิจนั้นปรากฏชัด ประการแรก แทนที่จะอยู่เหนือการเมืองตามระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ รัชกาลที่เก้าและราชวงศ์มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการใช้ความรุนแรงที่พาตนกลับสู่อำนาจ การรัฐประหารที่เพิ่มอำนาจของสถาบันกษัตริย์ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันห้าร้อย และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับความเห็นชอบและชื่นชมจากวังอย่างเปิดเผย รัชกาลที่เก้าและราชินีไปเยี่ยมสฤษดิ์เป็นการส่วนพระองค์ในยามที่จอมเผด็จการนอนป่วยใกล้ตาย หลังจากสฤษดิ์ตาย รัชกาลที่เก้าไม่เพียงแต่ประกาศให้มีการไว้อาลัยในวังเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ยังเป็นเจ้าภาพในพิธีฌาปนกิจด้วย ในการต่อสู้กับภัยคอมมิวนิสต์ รัชกาลที่เก้า ราชินีและเจ้าฟ้าชายสวมเครื่องแบบทหาร และมักไปเยี่ยมค่ายทหารเพื่อให้ให้ขวัญกำลังใจ เช่นเดียวกัน หลังจากการสังหารหมู่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า วังดูจะไม่สะทกสะท้านกับความน่าสลดที่เกิดขึ้น โดยสมาชิกในราชวงศ์แสดงความยกย่องอย่างเปิดเผย ต่อกลุ่มจัดตั้งและกองกำลังฝ่ายขวาอย่างเช่นลูกเสือชาวบ้าน และตำรวจที่มีส่วนร่วมในการปราบปรามนักศึกษาอย่างโหดเหี้ยมรุนแรง ในแง่นี้เส้นแบ่งยังไม่ได้มีการขีดไว้อย่างชัดเจนระหว่างสถาบันกษัตริย์กับการปราบปรามอย่างรุนแรง ประการที่สอง สถาบันกษัตริย์ในช่วงเวลานี้มีแนวโน้มที่จะเดินตามกองทัพและฝ่ายนิยมเจ้าไปอย่างเสื่องๆ กล่าวอีกอย่างก็คือ สถาบันกษัตริย์ยังคงเป็นหุ่นเชิดทางการเมือง หรืออย่างดีที่สุดก็เป็นหุ้นส่วนตัวเล็กๆของชนชั้นปกครองไทยในช่วงสงครามเย็น การดำเนินการทางการเมืองและการครองอำนาจนำของวังเหนือผู้เล่นทางการเมืองอื่นๆยังคงอยู่ในระหว่างการก่อสร้างในช่วงต้นรัชกาล เอ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ เพราะว่าไม่ทันอีกหนึ่ง อีกหนึ่งช่วงอีกหนึ่งตอน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาอ่านกันต่อนะฮะกับหัวข้อสถาบันกษัตริย์และการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับ จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยใช้ภาษาค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่พออ่านมาเรื่อยๆในบทที่สองตั้งแต่บทที่หนึ่งไปปลายแล้ว แล้วบทที่สอง เริ่มสรุปใจความเป็นเรื่องเป็นราว อ่านแล้วเข้าใจง่าย เหมือนย่อยจากหนังสือหลายๆเล่มมาเลยฮะ ถึงประวัติศาสตร์ของทั้งราชวงศ์และก็การเมืองไทยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงระบอบมาเรื่อยๆ เอาจริงๆแต่อ่านมารู้สึกเล่มนี้ สรุปได้สั้นแล้วก็เห็นภาพมากที่สุด นะครับ โอเคก็ ขอให้เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะฮะที่เป็น เหมือนเป็นอะไรดีล่ะเรียกว่าเป็นมรดกทาง ประวัติศาสตร์นะครับเป็นอีกความรู้อีกมุมหนึ่งของสังคมไทยที่เราควรจะ เรียนรู้เอาไว้นะครับ ก็ใครที่ชอบนะฮะยังไงก็กด กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ Subscribe ติดตามช่องนี้กันก็แล้วกันนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่กับห้องสมุดราษฎรในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะ